สวัสดีครับผมบอยพาโล
เกิดเป็นขุนแผนแดนสะตอรักคนนอรอก็เข้ากันดีก็อยากหยุดพักลงสักทีที่หัวใจเธอ ใครว่าขุนแผนมีลวดลายขุนแผนแดนใต้ไม่หัวหมอ
ครับผมบอยพาโลนะครับเจ้าของห้องอัด BOYRECORD สตูดิโอนะครับแล้วก็เป็นนักร้องนำวงพาโลด้วยนะครับวันนี้มีเรื่องราวนะครับการทำงานของผมเบื้องหลังนะครับมาเมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าผมทำงานเบื้องหลังยังไงนะครับแล้วก็มีใครมีส่วนร่วมในผลงานยังไงบ้างนะครับแล้วก็เรื่องราวกับเพลงนี้นะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือเป็นผลงานของพี่ธีเดชทองอภิชาตินะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยแล้วกันนะครับที่พี่พี่ชายที่แสนดีก็ว่าได้นะครับก็ให้โอกาสผมและทีมงาน BOYRECORD นะครับเข้ามาดูแลในเรื่องของภาพของการเรียบเรียงดนตรีอ่าเกือบทั้งหมดนะครับในในอัลบั้มที่ผ่านมาของของพี่ธีเดชแล้วก็หลายๆเพลงนะครับตั้งแต่เพลงไอ้บ่าวนั่นนะครับตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำนะครับไอ้บ่าวนั่นเป็นต้นมาแล้วก็หลายๆเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นนักโทษชายนะครับแล้วก็หลายอีกเพลงอื่นๆอีกหลายเพลงนะครับก็มีโอกาสได้เข้ามาเรียบเรียงดนตรีนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับก็หลายเพลงอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้นะครับตอนนี้ก็มาพูดถึงเพลงอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ได้รับการยอมรับแล้วก็มีกระแสที่ค่อนข้างถือว่าดีทีเดียวนะครับในยุคโควิด สิบเก้า นี่นะครับก็เป็นเพลงแหมเท้าฮื้อนะครับภาษาใต้นะครับแหมเท้าฮื้อนะครับถ้าแปลเป็นภาษากลางก็น่าจะประมาณว่าคุณยายคุณยายเอ้ยอะไรประมาณนี้นะครับคุณยายเอ้ยประมาณนี้นะคือเป็นการแบบใช้ภาษาใต้ที่ที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่เหมือนกันนะครับของคือการเอาคำพวกนี้คำพวกนี้มันไม่ได้แปลกใหม่นะมันมันมีมาตั้งแต่โบราณแล้วแต่ว่าการเอาคำพวกนี้มาใช้ในเพลงในผลงานเพลงของศิลปินในปัจจุบันมันมันถือว่าแปลกใหม่สำหรับผมนะครับแล้วก็เพลงนี้ก็ได้รับการเขียนคำร้องและทำนองโดยพี่อาหลีสิบสองปันนานะครับเป็นครูเพลงที่มีคุณภาพอีกหนึ่งท่านนะครับเขียนงานของภาคใต้เราหลายเพลงด้วยนะครับแล้วก็เขียนให้พี่ธีเดชก็หลายเพลงอยู่นะครับแล้วก็ผมก็มีโอกาสเข้ามาดูแลเรื่องของของการคิดการดีไซน์นะครับดนตรีนะครับให้พี่ธีเดชนะครับตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ พอมาเพลงนี้นะครับก็เพลงนี้มีความผมเรียกว่ามีการเพิ่มบรรยากาศใหม่ๆเข้าไปในเพลงของพี่ธีเดชนะครับกับสำหรับเพลงนี้นะครับเพราะว่าเพลงของพี่ธีเดชก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำเพลงเร็วสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะทำเพลงลักษณะที่เป็นจังหวะกลางๆหรือว่ามีเดียมนะครับกลางๆซะมากกว่านะครับแต่มาเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงเร็วอีกหนึ่งเพลงนะครับแล้วก็จังหวะก็กำลังดีเลยนะครับจังหวะดีแล้วก็เรื่องราวเพลงที่น่าติดตามนะครับคนฟังนี่ต้องต้องฟังว่าอ่า เข้ามาฟังแล้วคือต้องต้องฟังให้จบว่าเขาพูดถึงอะไรเรื่องราวอะไรความหมายเรื่องราวที่ค่อนข้างจะอ่าซับซ้อนอยู่คือเป็นการเล่าเรื่องที่แบบมองเห็นภาพแล้วก็ซับซ้อนไปในตัวเดียวกันนะครับทั้งเพลงเลยนะครับเพลงนี้แล้วก็ อ่าการถ่ายทอดของพี่ทีเดชก็ ลักษณะของพี่เดชแกร้องเพลงก็เป็นคนที่ร้องเพลงที่เข้าถึงผมไม่ได้เรียกว่าเข้าถึงอารมณ์นะครับผมเรียกว่าเข้าถึงจิตวิญญาณมากกว่านะครับของเพลงเพลงนั้นถ่ายทอดได้แบบทั้งสำเนียงทั้งอารมณ์ทั้งการ กระแทกกระทันแดกดันทุกอย่างในในในน้ำเสียงของพี่เดชแกถ่ายทอดออกมาได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้เพลงนี้ออกมาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับลักษณะของเพลงดนตรีเพลงนี้ผมก็วางเป็นจังหวะโซนกึ่งกึ่งสามช่านะครับเพราะว่าลักษณะของเพลงคือมี percussion มีเครื่องดนตรีที่เพิ่มขึ้นเช่น rock organ นะครับมีหลักๆก็จะเป็นจังหวะกลองที่โซนสามช่ากึ่งกึ่งนิดๆนะครับอารมณ์แบบประมาณโซนตีกลองถ้ากลองอย่างเดียวมันก็แบบตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกตึกอย่างเดียวแต่พอมี percussion เข้ามาจึมโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึงตึงอะไรแบบนี้พอมี percussion เข้ามาบรรยากาศของเพลงทั้งเพลงมันก็เลยแบบกลายเป็นเพลงที่แบบเหมือนจะเป็นสามช่าไปเลยนะครับบวกกับเรื่องราวที่มันมันเปลี่ยนแปลงเล่าเรื่องที่มองเห็นภาพไปเรื่อยว่าคนนั้นทำอะไรคนนี้ทำอะไรคนนู้นทำอะไรก็อันนี้เรื่องเนื้อเพลงผมจะขอไม่ไม่ไม่พูดถึงไม่พูดเข้าไปถึงเนื้อเพลงเยอะนะครับผมจะพูดถึง part ของที่เป็นดนตรีมากกว่านะครับเพราะว่าผมได้ทำอ่าเรียกทีมงานเข้ามาทำดนตรีนะครับก็สำหรับการทำเพลงนี้ก็มีไกด์มาก็รู้สึกว่าไกด์นี่จะเป็นเป็นไกด์ guideline ของพี่อาลีสิบสองปันนานะครับที่ผมได้ได้ได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรกนะครับก็มาเป็นไกด์อัดใส่โทรศัพท์มาเลยนะครับก็ผมก็ต้องมานั่งวิเคราะห์นั่งฟังเนื้อนะครับนั่งฟังเนื้อวิเคราะห์อ่านั่งขยับตัดต่อให้มันอ่าลง tempo นะครับคือให้ลงจังหวะทางไกด์เพราะไกด์เวลาเราทำร้องไกด์กับโทรศัพท์เราจะไม่ค่อยได้ได้ได้วาง timing ไว้ว่าเท่าไหร่นะครับพอเอา guideline เข้ามาในห้องอัดก็เลยต้องมานั่งตัดขยับอะไรแบบประมาณนี้นะครับพอนั่งตัดวางปั๊บก็เพลงมันก็น่าจะเป็นโซนนะผมก็ลองทำให้มันเป็นโซนใส่กลองเลยลองวางกลองก่อนเลยตึบโป๊ะตึบตึบโป๊ะตึบพอวางกลองเสร็จปั๊บเออมันพอมีความเป็นโซนนะแต่ถ้าโซนอย่างเดียวมันจะร็อกไปหรือเปล่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันร็อกพอมันมีความเป็นร็อกมากขึ้นมากนะครับเดี๋ยวกลัวว่าเพลงแล้วก็เรื่องราวที่เราที่ที่พี่เขาจะเล่าในในเนื้อเพลงมันจะ มันจะหนักแล้วก็เดี๋ยวดนตรีมันจะไปกลบเนื้อเพลงเยอะก็เลยใส่ percussion เพื่อจะลดลดทอนความเป็นเป็นร็อกลงมานิดนึงครับเพื่อเพิ่มบรรยากาศของความเป็นเพื่อชีวิตเข้าไปนะครับก็พอใส่ percussion เข้าไปวางคอร์ดเข้าไปกีตาร์โปร่งอะไรเข้าไปก็โอ้โหมันมันเป็นเพลงที่สนุกเลยเพลงหนึ่งนะครับแล้วก็ ฟังแล้วมันต้องฟังให้จบว่ามันมันคืออะไรสำหรับเพลงนี้นะครับก็ หลังจากที่ทำงานผมก็ทำงานกับพี่อุพาโลนะครับก็พี่อุเข้ามาก็นั่งคิดนั่งวางโครงสร้างกันนะครับพอวางเสร็จก็เหมือนเดิมครับผมก็วางกันเสร็จปุ๊บปั๊บคอร์ดอะไรเรียบร้อยจะเอายังไง intro ยังไง outro ยังไงนะครับโซโล่ยังไงจะเอากี่ห้องมียกไหมกระตุกไหมจังหวะยังไงอะไรคอร์ดไปอะไรแบบนี้ก็วางกันไปเรื่อยๆนะครับตาม feel อันนี้ผมจะเล่าแบบย่อๆนะเพราะผมทำงานผมจะใช้ทำงานตามอารมณ์นะครับคือคิดไปเรื่อยก็ทำไปเรื่อยคิดไปเรื่อยจินตนาการไปเรื่อยก็ทำไปวางไปเสร็จสับปั๊บเรียบร้อยพอเป็นเพลงอัด rhythm ไปทุกอย่างเรียบร้อยปั๊บทีนี้ก็มี ศิลปินอีกท่านนะครับที่ร่วมงานก็คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือเป็นมือโซโล่นะครับเป็นตัวแปรสำคัญในในในเพลงนี้เหมือนกันอีกหนึ่งเพลงนะก็คือพี่ก๊อกกิติเดชแก้วเจือนะครับหรือว่าพี่ก๊อกจตุรัสนะครับอืมพี่ก๊อกก็มาร่วมดีไซน์โซโล่กันนะครับการการการดีไซน์โซโล่สำหรับพี่พี่ก๊อกกับผมก็ส่วนใหญ่จะจะช่วยกันช่วยกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะช่วยกันคิดกันช่วยกันผมก็จะปล่อยให้พี่พี่ก๊อกทำไปคิดไปก่อนพอผมก็จะปล่อยให้พี่ก๊อกทำ guideline มาพอทำ guideline ก่อนปั๊บนั่งอัดกันไปฟังกันไปเรื่อยพอตรงไหนผมคิดออกหรือว่าน่าจะเป็นเมโลดี้อะไรผมก็จะจะแย้งขึ้นมาหรือว่าจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ดีกว่าดื้อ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 อะไรแบบนี้ก็ผมส่วนใหญ่จะทำบางส่วนก็จะทำให้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะทำงานอย่างนั้นนะครับก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับทั้งทั้งพี่ก๊อกกิติเดชแล้วก็พี่อู้ด้วยนะครับก็ทำกันทุกอย่างเรียบร้อยจนเสร็จสรรพเรียบร้อยผมก็ต้องมาพออัดโซโล่เสร็จบรรยากาศเพลงอะไรทุกอย่างมันก็ถือว่าลงตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเพลงนั้นของดนตรีเพลงนั้นนะครับก่อนที่จะอัดร้องจริงกัน ผมก็ต้องมานั่งวิเคราะห์อีกว่าเพลงนี้มันขาดอะไรเหลืออะไรเกินอะไรนะครับก็มานั่งวิเคราะห์ตัดต่อหรือว่าจะลบหรือว่าจะเพิ่มหรือว่าจะอะไรก็มานั่งคิดนั่งฟังเพลงเพลงนึงก็ฟังเยอะนะครับผมฟังเยอะฟังฟังจนแบบผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเพลงที่ผมทำมาแล้วก็ที่มันไปดังอยู่ในตอนนี้บางทีบางคนก็อาจฟังแล้วชอบกันแต่ส่วนตัวผมเองคือผมฟังมาเยอะแล้วไงครับผมฟังมาจนบางทีเป็นร้อยรอบก่อนที่จะทำเสร็จคือฟังทุกวันนะครับนั่งฟังทุกวันจนจนเราเองแบบฟังจนเราเราเลี่ยนไปแล้วเราเบื่อไปแล้วกับเพลงนี้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้หมายถึงทุกเพลงนะครับทุกเพลงที่ทำมันจะเป็นอย่างนี้คือผมฟังเยอะมากฟังจนแบบช้ำไปแล้วนะครับคือเข้าใจเพลงไปหมดทุกอย่างแล้วแล้วก็ก่อนที่เพลงมันจะออกไปออกไปถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ปล่อยไปนะครับก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นหมดเลยนะครับก็หลังจากที่วิเคราะห์กันเรียบร้อยเสร็จสรรพ นู่นนี่นั่นจนมันสมบูรณ์แบบผมก็ส่งงานนะครับผมก็ส่งงานไปให้พี่ทีเดชฟังนะครับพี่ทีเดชฟังถ้าไม่มีข้อ อะไรที่ต้องแก้ไขนะครับก็จะจะสามารถนัดอัดร้องจริงกันได้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็เหมือนเพลงของพี่ทีเดชผมคืองานที่ต้องมาแก้ถือว่าน้อยนะครับน้อยมากเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ทำกันเต็มที่คือ พี่เขาก็ก็เชื่อเชื่อถือเชื่อถือผมอยู่แล้วกับทีมงานอยู่แล้วนะครับในในในการทำงานตรงนี้นะครับแล้วก็จะแก้กันน้อยมากนะครับงานที่จะต้องมาแก้ทำใหม่ลบโน่นนี่นั่นต่อเติมอะไรแบบนี้จะน้อยนะครับน้อยมากคือแบบผมให้แค่แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของงานทั้งหมดที่ทำนะครับจริงๆคือเกือบจะไม่ได้แก้กันเลยนะครับก็ว่าได้นะไองานที่แก้บางคนแบบทำเพลงแรกนี่โอ้โหโคตรแก้เลยแก้ไม่หยุดแก้นั่นแก้นี่แก้จนแบบแก้จนแบบอืมต้องทิ้งเพลงไปเลย <laughs> ก็ก็ก็มีนะครับแก้จนแบบเฮ้ยแก้จนแบบเฮ้ยทิ้งไปดีกว่าเอาทำเพลงใหม่ไปเถอะอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆไอไอการทำงานที่มีการแก้ไขเยอะมันก็ได้นะผมว่ามันก็ได้นะแต่ว่าแก้แล้วมันต้องมันต้องดีกว่านะครับแก้แล้วมันต้องดีกว่าเดิมไม่ใช่แก้แล้วมันจะ มันมันแย่กว่าเดิมนะครับถ้ามีอะไรที่ดีกว่าเดิมก็สามารถแนะนำได้นะครับประมาณนี้ครับนอกเรื่องนิดนึงนะเรื่องเรื่องการทำงานในห้องอัดสำหรับเพลงแม่เฒ่าเห้อนะครับของพี่ทีเดชทองอภิชาตินะครับก็ต้องฝากเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วก็กราบขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบเพลงของพี่ทีเดชนะครับแล้วก็ชื่นชอบผลงานดนตรีนะครับมีคอมเมนต์มากมายนะครับที่ชื่นชมนะครับผลผลงานที่ทางผมได้เรียบเรียงทำดนตรีในหลายๆเพลงก็ต้องกราบขอบพระคุณกันอีกหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณโอกาสดีๆขอบคุณมิตรสหายเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนเลยนะครับที่ติดตามผลงานนะครับแล้วก็ ฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องก็คือติดตามผลงานส่วนตัวของผมได้นะครับที่ช่อง BOYRECORD Channel ผลงานเพลงของพาโลนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับสามารถติดตามได้ในช่องคลิปของผมเองก็คือช่องขุนแผนแดนสะตอทีวีนะครับก็จะทำคลิปแบบนี้ปล่อยมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้สึกแชร์ความรู้แชร์หัวใจกันดีกว่านะพวกเราแบบมาแชร์ความรู้สึกเล่าเรื่องกันพี่เล่าให้น้องหรือว่าเพื่อนเล่าให้เพื่อนนะครับไม่ได้สอนไม่ได้อะไรนะครับไม่ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีอะไรทั้งนั้นนะครับผมต้องการแค่ ถ่ายทอดนะครับพูดคุยกันนะครับกับเพื่อนๆตรงนี้นะครับฝากติดตามเพลงของพี่ทีเดชด้วยแล้วกันนะครับทางช่องนักโทษชาย Channel นะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของผมก็สามารถกด subscribe ด้านล่างและกดกระดิ่งนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ด้วยก็ได้นะครับคอมเมนต์ด้วยก็ดีเลยนะครับดีมากเลยนะถ้าคอมเมนต์ก็แสดงความคิดเห็นคิดเห็นมาได้นะครับติชมได้นะครับตำหนิติเตียนอะไรหรือว่ามีอะไรจะแนะนำผมก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนดูนะครับอยากรู้เรื่องอะไรอยากรู้ในส่วนที่งานที่ผมเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับผลงานที่ผมเข้าไปทำในผลงานเพลงเพลงใต้นะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาพูดให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ